สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ซึ่งเป็นวันที่สี่ที่ผมได้ทำคลิปรายงานสถานการณ์ โรค Covid-19 นะครับหรือไวรัสโคโรนานะครับจากทั่วโลก วันนี้ มีสถิติที่น่าตกใจในบางประเทศนะครับ เป็นสถิติที่เพิ่มอย่างจำนวนมากในขณะเดียวกันในขณะเดียวกันครับประเทศจีนนั้น สถิติของประเทศจีนนั้น ลดลงนะครับเป็นข้อที่ข้อสังเกตแต่ว่าในประเทศอื่นนั้นทั่วโลกนี้ จะมีสถิติเพิ่มขึ้นทีนี้ดูว่าประเทศอะไรบ้างนะครับ ที่มีการติดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ วันนี้ทั่วโลก มีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น สามพัน หกร้อยสามสิบหก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สามพันหกร้อยสามสิบหก นะครับซึ่งเพิ่มจากเมื่อวานทั่วโลกนี้โรคนี้เพิ่มจากเมื่อวานคนที่ติดเชื้อเพิ่มก็คือ สี่พันสามร้อยหกสิบห้า คนนะครับเพิ่มจากเมื่อวานเป็น สี่พัน สามร้อยหกสิบห้า คนนะครับเสียชีวิต วันนี้ เสียชีวิตสะสมทั้งหมดก็คือ สี่พันสิบสี่ คนเพิ่มจากเมื่อวานคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คนนะครับ ส่วนประเทศจีน นะครับประเทศจีน มีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมดสะสมทั้งหมดคือ แปดหมื่น เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งเพิ่มจากเมื่อวาน สิบเก้า คนเราดูประเทศจีนจะเพิ่มน้อยนะครับ เสียชีวิต สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก เพิ่มจาก เมื่อวาน สิบเจ็ด คน นะครับ ประเทศ ที่แซงประเทศที่มาแรงนะครับต่อจากเมื่อวานเลยนะครับก็คือประเทศ อิตาลี วันนี้ผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมด เก้าพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ ติดเชื้อ เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับบวก มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คนอันนี้สังเกตว่าประเทศประเทศอิตาลีตอนนี้ถ้าเราได้ติดตามข่าวประเทศอิตาลีปิดประเทศแล้วนะครับ งด ทุกกิจกรรมนะครับแม้กระทั่งฟุตบอล ฟุตบอล ซีเรียอานะครับก็งดไปเปิดไปแข่งอีกทีนึงก็ประมาณวันที่สามเมษายนนะครับอันนี้เราใช้ว่าตอนนี้ทุกกิจกรรมเลยนะครับ ที่ลักษณะเป็นการรวมกลุ่มของประเทศอิตาลีปิดประเทศเลยนะครับมาแรงมาก ประเทศ ต่อจากประเทศอิตาลีก็คือประเทศเกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้ติดเชื้อสะสมทั้งหมด เจ็ดพัน ห้าร้อยสิบสาม คน นะครับ ก็เพิ่มจากเมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน เสียชีวิตวันนี้เพิ่มอีก เสียชีวิตสะสมทั้งหมดห้าสิบสี่เพิ่มจากเมื่อวานเป็นสามคนนะครับ ประเทศ ประเทศอิหร่านนะครับ ประเทศอิหร่านนั้นมีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนนะครับ ซึ่งเพิ่มจากเมื่อวานเพิ่มมากเหมือนกันนะครับเพิ่มจากเมื่อวานเพิ่มเป็น เพิ่มจากเมื่อวานห้าร้อยเก้าสิบห้าคน นะครับ ผู้ที่เสียชีวิตของอิหร่านสองร้อยสามสิบเจ็ดคนนะครับ เพิ่มจากเมื่อวานเป็นสี่สิบเอ็ดคนนะ สี่สิบเอ็ดคน ประเทศฝรั่งเศสติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง คน นะครับเพิ่มจากเมื่อวาน สองร้อยแปดสิบหก คนนะครับ เสียชีวิตยี่สิบห้าคน ซึ่งเพิ่มจากเมื่อวานหกคนเมื่อวานสิบเก้าวันนี้วันนี้ยี่สิบห้าเพิ่มมาหกนะครับ ประเทศต่อไปนะครับประเทศเยอรมัน นะครับ เยอรมันมีผู้เสียชีวิตแล้ววันนี้นะครับ ข้อมูลลืมบอกเมื่อกี้ข้อมูลที่ ข้อมูลก็คืออัปเดตเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาทีนะครับเมื่อสักครู่นะครับข้อมูลที่ผมรายงานในขณะนี้คือเวลา เวลา สิบแปด สิบแปดนาฬิกาสองนาทีพอดีเลยนะครับ ก็ประเทศ เมื่อกี้เยอรมันใช่ไหมเยอรมันก็คือผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนนะครับ เมื่อวานนี้เก้าร้อยสองคนเพิ่มจากเมื่อวานคือสองบวกเป็น สองร้อยสามสิบสี่คนเยอะเหมือนกันนะครับเยอรมันแต่มีผู้เสียชีวิตแล้วเมื่อวานไม่มีผู้เสียชีวิตวันนี้เพิ่ม วันนี้ผู้เสียชีวิตของเยอรมันสองคนนะครับ ประเทศถัดไปคือประเทศสเปนนี่ก็อีกประเทศหนึ่งนะครับต่อจากประเทศอิตาลีประเทศสเปนวันนี้ผู้ที่ ติดโรคนี้คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คนซึ่งเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้สี่ร้อยสามสิบเพิ่ม ห้าร้อยเก้าสิบสี่คน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับเพิ่ม ผู้เสียชีวิตยี่สิบแปดคน เมื่อวานแปดคนวันนี้ยี่สิบแปดแล้ว รวมก็คือเฉพาะวันนี้อย่างเดียวคือของประเทศสเปนคือยี่สิบคน นะครับ ส่วน ข้อมูล คนที่อยู่บนเรือนะครับ Princess ข้อมูลไม่ชัดนะ อันนี้ข้อคนที่ป่วยก็เท่าเดิมก็คือ หก ร้อยเก้าสิบหก คน แต่เมื่อวานก็บอกว่าผู้เสียชีวิต แปด คน แต่วันนี้เป็น เจ็ด ก็แสดงว่าข้อมูลตรงนี้อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ ประเทศอีกประเทศหนึ่งที่มาแรงนะครับ มาแรงนะครับ ก็คือประเทศอเมริกานะครับ ประเทศอเมริกาเมื่อวานวันนี้เป็นวันนี้เฉพาะวันนี้นะครับ ผู้ที่ มี ติดโรคนี้สะสมทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ เมื่อวานนี้ สี่ร้อยสิบห้า เพิ่มบวกอีก หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ คนนะครับ เสียชีวิต ยี่สิบสี่ คน เมื่อวาน ยี่สิบเอ็ด เป็นบวก บวก สาม นะครับ ประเทศ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะครับ คนที่ติดเชื้อนี่ทั้งหมด ห้าร้อยสิบสี่ คนนะครับ ห้าร้อยสิบสี่ คน ซึ่งเมื่อวาน สี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ บวก ยี่สิบหก เพิ่มนะครับ เสียชีวิต เก้า คน เมื่อวาน สาม บวก สาม นะครับ ไม่ต้องว่าญี่ปุ่นนี่มีคนเสียชีวิตเพิ่ม สาม คน ประเทศที่อันนี้ประเทศที่ผมเก็บข้อมูลต่อจากนี้ก็มันจะมีประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สวิตเซอร์แลนด์ก็คือ ติดเชื้อทั้งหมด สามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบสอง คน เสียชีวิต สอง คน ประเทศถัดไปก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ติดเชื้อ สามร้อยยี่สิบเอ็ด คน เสียชีวิต สาม คน ประเทศอังกฤษ ประเทศอังกฤษติดเชื้อทั้งหมด สามร้อยสิบเก้า คน เสียชีวิต ห้า คนนะครับ ประเทศสวีเดนติดเชื้อ สองร้อยสี่สิบแปด ยังไม่มีผู้เสียชีวิต เบลเยียม สองร้อยสามสิบเก้า ยังไม่มีผู้เสียชีวิต นอร์เวย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ยังไม่มีผู้เสียชีวิต สิงคโปร์ หนึ่งร้อยหกสิบ ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ออส ออสเตรีย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ฮ่องกง หนึ่งร้อยสิบแปด เสียชีวิต สาม มาเลเซีย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ออสเตรเลีย หนึ่งร้อย คน เสียชีวิต สาม คน บาเรน แปดสิบเจ็ด คน ยังไม่มีผู้เสียชีวิต แคนาดา เจ็ดสิบเจ็ด เสียชีวิต หนึ่ง กรีซ เจ็ดสิบสาม ยังไม่มีผู้เสียชีวิต คูเวต หกสิบสอง ยังไม่มีผู้เสียชีวิต อาหรับอามิเรต ห้าสิบเก้า ยังไม่มีผู้เสียชีวิต อียิปต์ ห้าสิบห้า มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง คน ไอซ์แลนด์ ห้าสิบห้า ยังไม่มีผู้เสียชีวิต อิรัก ห้าสิบสี่ เสียชีวิตสาม เสียชีวิต สี่ คน ประเทศไทยยังเป็น ห้าสิบ อยู่ ยังประเทศไทยวันนี้คือ ห้าสิบสาม แล้ว เสียชีวิต หนึ่ง อิสราเอล ห้าสิบ ยังไม่มีผู้เสียชีวิต ซันมาริโน สี่สิบเก้า เสียชีวิต สอง ไต้หวัน สี่สิบเจ็ด เสียชีวิต หนึ่ง อินเดีย สี่สิบสาม ยังไม่มีผู้เสียชีวิต เดนมาร์ก เดนมาร์กสามสิบแปดยังไม่มีผู้เสียชีวิต ฟิลิปปินส์สามสิบห้าเสียชีวิตหนึ่ง เวียดนามสามสิบสามยังไม่มีผู้เสียชีวิต เลบานอนสามสิบสองเสียชีวิตหนึ่ง เช็กสามสิบสองยังไม่มีผู้เสียชีวิต ฟินแลนด์โปรตุเกสประเทศละสามสิบคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต บราซิล ปาเลสไตน์ประเทศละยี่สิบห้าคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต แกรนด์พรินเซสคนที่อยู่บนเรือแกรนด์พรินเซสยี่สิบเอ็ดคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต ไอร์แลนด์ยี่สิบเอ็ดคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต แอลจีเรียยี่สิบคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต อินโดนีเซียสิบเก้าคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต โอมานสโลวาเนียสิบหกคนประเทศละสิบหกคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต เอกวาดอร์ กาตาร์โรมาเนียซาอุดิอาระเบีย สิบห้าคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต จอร์เจีย สิบสามคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต อาร์เจนตินาสิบสองคนเสียชีวิตหนึ่งคน โครเอเชีย โครเอเชียสิบสองคน ยังไม่มีผู้เสียชีวิต โปแลนด์สิบเอ็ดคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต มาเก๊าชิลีเอสโตเนียรัสเซียนะครับประเทศละสิบคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต อาเซอร์ไบจันคอสตาริกาประเทศละเก้าคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต ฮังการีแปดคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต เม็กซิโกเซาท์แอฟริกาประเทศละเจ็ดคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต เบลารุส ลัตเวีย ปากีสถานเปรูประเทศละหกคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต อัฟกานิสถาน กานา นิวซีแลนด์ประเทศละห้าคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต บูลแกเรีย มาลดีฟเซเนกัลนะครับประเทศละสี่คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต อันนี้บางอันนี้เพิ่มแล้วบังคลาเทศเมื่อวานมีคนเดียวอันนี้เพิ่มนะครับบังคลาเทศ ฟอสไอซ์แลนด์ไม่ตัวไม่ตัว ไม่ใช่รอบฟาโรไอซ์แลนด์ก็คือเกาะฟาโรนะครับ และเซมเบิร์ด มอนตา นอร์ทเมซิโดเนีย สโลวาเนียประเทศละสามคนยังไม่มีผู้เสียชีวิต อัลบาเนีย บอสเนีย คัมโบเดีย คาเมรูน ไซปรัส โดมินิกัน มอนเตเนโกร โมร็อกโก ตูนิเซียประเทศละสองคนยังไม่มีผู้เสียชีวิตนอกนั้นก็จะมีประเทศที่ติดหนึ่งคนก็จะ แอนโดราอาร์เมเนียภูฏานบรูไนบรูไนมีแล้วครับแต่ก่อนเมื่อวานไม่มี โคลัมเบียฮอลลีซีอันนี้ประเทศอะไรฮอลลีซีนะครับ จอร์แดน เลสเตอร์สไตน์ ลิทัวเนีย มาโดวา โมนาโก มองโกเลีย นี่ประเทศใหม่ที่มานะ ในเนปาล ไนจีเรีย ปานามา ปารากวัย เซอร์เบีย ศรีลังกา โตโก ยูเครน นะครับ ประเทศละประเทศละหนึ่งที่ติดเชื้อนะครับ ยังไม่มีผู้เสียชีวิต อันนี้เราสังเกตว่ามี มีหลายประเทศนะครับที่ ติดเชื้อนะครับ ในขณะเดียวกันที่ประเทศจีนนั้นมีการน่าจะมีการควบคุมที่ค่อนข้างจะได้ผลมาก แต่ว่าในประเทศที่อันตรายนะครับ มีหลายประเทศอย่างเช่นประเทศ อิตาลีอย่างเงี้ย ประเทศอิหร่าน ฝรั่งเศสนะครับ อเมริกาอย่างเงี้ย สเปนนะครับ จะต้อง คนที่อยู่ในโซนเหล่านี้ก็จะต้อง ดูแลสุขภาพนะครับ ทีนี้การดูแลสุขภาพ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้นำเสนอนะครับ ได้นำเสนอว่า หนึ่งก็คือ จะต้อง ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือด้วยน้ำสบู่นะครับ น้ำสบู่ ก่อนที่เราจะเอามือเราไปแตะหน้านะครับ อันนี้สองก็คือ เราก็ต้องติดหน้ากากอนามัยนะครับ หน้ากากอนามัย นะครับ อยู่โดยเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มจังหวัดที่เสี่ยงที่ผมได้แจ้งแล้วเมื่อวานมีจังหวัด หลายจังหวัดนะครับ เดี๋ยวจะอ่านอีกรอบหนึ่งว่ามีจังหวัดอะไรบ้างที่เป็นจังหวัดในกลุ่มเสี่ยงนะครับ เอ่อ แล้วก็ <coughs> เอ่อมีอะไรนะ <coughs> เอ่อ ในการใช้ของใช้ส่วนตัวนะครับ ของใช้ของใช้ส่วนตัวนั้น เราก็ต้อง แยกนะครับ ของใช้ส่วนตัวอย่างเช่นผ้าเช็ดตัวสบู่นะครับ พวกนี้เราก็ต้องแยกของใครของมันของใครของมันนะครับ ไม่งั้นห้ามใช้ร่วมกันนะครับ เอ่อแล้วก็นอกจากนี้ ในส่วนของ ในส่วนคนที่ คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สบาย ส่วนรู้สึกว่าเป็นไข้ ไอเจ็บคอประมาณนี้นะครับ คนเหล่านี้ก็จะต้อง ถ้าอยู่ในถ้าอยู่ในที่จะต้องดูแลการควบคุมนะครับ จะต้องรีบไปหาเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะครับ ทีนี้ ถ้าเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ได้ แนะนำอย่างไรนะครับ ได้แนะนำอย่างไร เราก็ต้องปฏิบัติตามนั้น ต้องอย่างเคร่งครัดนะครับ ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด อันนั้น ทีนี้นอกจากนี้เราก็ต้อง พยายาม สิ่งของที่เราใช้แล้ว อย่างเช่น ทิชชู่ที่เราเช็ดจมูกหรือผ้า หน้ากากอนามัยนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วจะต้องทิ้งในที่มิดชิดหรือในที่ที่ภาชนะที่เขาที่เขาได้กำหนด ให้ทิ้งนะครับหรือถ้าเราไม่มี เราก็ใช้ในถุงดำก็ได้ปิดให้สนิทนะครับ ผมจะทบทวนในเรื่องของจังหวัด ในประเทศไทยที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับกลุ่มเสี่ยงที่นี้มีสอง สอง สองอย่างคือกลุ่มเสี่ยงที่ติด ที่มีคนติดโรคนี้และโรค Covid-19 แล้วก็กลุ่มเสี่ยงที่ มีพวกผีน้อยได้กลับมาบ้านนะครับเราต้องเราต้องรู้เพื่อเราจะได้ไม่งั้นเราจะได้ ไม่งั้นถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่ไม่ไม่ระมัดระวังเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้เราจะได้ระมัดระวังนะครับ ประเทศที่ไม่ใช่ประเทศจังหวัดที่ ที่มีคนติด โรคนี้ Covid-19 ก็มีนครศรีธรรมราช ประจวบ กรุงเทพนนทบุรีชลบุรีสุรินทร์จังหวัดตากนะครับ นี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจังหวัดด้วยกันนะครับที่มีคนอันนี้ข้อมูลของเมื่อวานนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูข้อมูลที่เพิ่มมานี้เพิ่มอีกสามรายไม่ทราบว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับอันนี้คือพื้นที่ที่มีคนติด โรคโควิดนะครับ อันนี้ ส่วนพื้นที่ที่พวกผีน้อยได้เข้าได้กลับมานะครับมีจังหวัดอะไรบ้าง นะครับมีจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย พะเยา นครสวรรค์ชลบุรีหนองคายอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมานะครับอันนี้เป็น พวกผีน้อยที่ได้กลับมานะครับ ที่อยู่ในช่วงที่ กักตัวบางคนก็กักตัวนะครับหรือ เจ้าที่ดูแลอยู่นะครับ วันนี้เรา สังเกตว่าบาง ในทั่วโลกนะครับมีการสถิติที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าผิดสังเกตนะครับโดยเฉพาะอิตาลีนะครับอเมริกาอิหร่านสเปนพวกนี้แล้วก็เยอรมันเยอรมันนี่เยอรมันนี่ติดเพิ่ม จำนวนคนที่ติดเชื้อเพิ่มแต่ว่าคนที่เสียชีวิตเพิ่มสองคนนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านได้ ดูแลสุขภาพนะครับเอ้ยอันนึง ก็บอกว่าอันนี้ก็บอกว่านอกจากที่ดูแลที่ผมได้แนะนำเมื่อกี้ถ้าเราได้สามารถหาอาหารเสริมมามาทานด้วยอย่างเช่นฟรุตซีอะไรประมาณนั้นก็บอกว่าสามารถ เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งนะครับเป็นการป้องกันดีกว่าที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ไม่แน่ ในเขาบอกว่าในเดือนเมษายนจะมีการระบาดในประเทศไทยแต่ว่าถ้าว่าดูแล้วการควบคุมของไทยก็โอเคอยู่นะครับการควบคุมของแพทย์แต่เพียงว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังก็อาจจะติดก็ได้ทีนี้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงในสิ่งที่มีการชุมนุม มีการรวมกลุ่มมากๆนะครับ มีคนที่รวมกลุ่มมากๆหรือกิจกรรมอะไรต่างๆที่มีการรวมกลุ่มเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงตัวเราเองถ้าเราไม่ถ้าเราไม่หลีกเลี่ยงโอกาสที่เราจะติดก็มีสูงนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ